สนับสนุนโดย Go Canada ให้คำปรึกษาด้านศึกษาต่อต่างประเทศ
คุณผู้ชมคะ Thailand Corridor ในสัปดาห์นี้นะคะ เราขอเชิญคุณผู้ชมร่วมเดินทางไปกับเรานะคะ ในช่วง Go World Class นั่นแหละค่ะ เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้มาเยี่ยมเยือนรัฐซาบา ซึ่งอยู่ในหนึ่งส่วนของหมู่เกาะบอร์เนียวนะคะ เป็นเมืองที่เรียกว่าใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศมาเลเซียทีเดียว ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมคะเขาให้ความหมายของเมืองที่นี่นะคะ ให้ชื่อว่าเป็นดินแดนใต้สายลมทำไมล่ะคะที่เรียกอย่างนี้ก็เพราะว่าเป็นดินแดนที่อยู่ในแนวที่ไต้ฝุ่นผ่านนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่า waterfront ก็คือเป็นคล้ายๆเป็นที่ที่ผู้คนมาพักผ่อนหย่อนใจคุยกันกานุ่งกานิ่งอะไรนะคะ ถ้าเรามองออกไปเราน่าประหลาดใจทีเดียวว่า มันมีผู้คนอาศัยอยู่บนเรือ หรือจะเรียกว่าเหมือนกับเป็นยิปซีทางเรือนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะเมืองนี้ก็คือเมืองโกตากินาบารู จริงๆแล้วเป็นที่ถมนะเนี่ยปกติแล้วจะห่างไปถึงหกสิบกิโลเมตรจากจุดที่กุสุมายืนเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเขาถมออกมาแล้วเราจะมองเห็นว่าด้านหลังยังมีการถมมากขึ้น เมืองนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้น ชื่อก็เป็นฝรั่งฝรั่งทีเดียวนะคะเมื่อสมัยก่อนที่ชื่อเมืองเจสเซลตันเขาเรียกเมืองเจสเซลตันก็คือ เมืองนี้แหละค่ะโกตากินาบารูนั่นเองคุณผู้ชมคะที่นี่มีความเจริญมีความสวยงามทางธรรมชาติเรียกว่าภูเขาป่าไม้เยอะมากทีเดียวนะคะและอากาศดีเหลือเกินละค่ะคุณผู้ชมคะ ค่ะคุณผู้ชมขาอีกจุดหนึ่งที่ใครๆมาแล้วโดยเฉพาะคนไทยนะคะพลาดไม่ได้ก็คือการได้มาช้อปปิ้งนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดที่เรียกว่ากินาโกตาบารู Handicraft นะคะเมื่อก่อนเขาเรียกชื่อเดิมว่าตลาดฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะ ของหลากหลายทีเดียวนะคะมีตั้งของแพงของถูกของแพงๆก็เช่นไข่มุกนั่นเองแหละค่ะรัฐซาบาเนี่ยเป็นรัฐที่ได้ชื่อว่ามีไข่มุกที่สวยงามทีเดียว เราคงจะดูทั้งหมดไม่รู้เรื่องนะคุณผู้ชมค่ะถ้าปราศจากท่านผู้นี้แต่ขอแนะนำให้รู้จักกับคุณชาริฟนะคะ ซึ่งจะเป็นผู้นำเดียนไปเดินดูอะไรต่างๆเดี๋ยวคุณสมาก็ตามกันมาแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะคุณชาริฟ take me along please. So this is the place where uh, most of the Filipinos people are here.
Yes, this is the place.
Oh, so how long has it been set up like this?
Uh, since nineteen seventy,
Yes.
after we have reached independence in nineteen sixty-four.
แหล่งนี้ก็เรียกว่าเป็นแหล่งแห่งความหวังแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าประชาชนก็หลังจากได้รับอิสรภาพแล้วนะคะ ก็อยากที่จะหารายได้กัน ก็มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ทั้งอดีตชาวฟิลิปปินส์และก็ชาวมาเลเซียเป็นพื้นฐานทีเดียวนะคะ Can we get inside there? ไปไปดูข้างในกันคุณผู้ชมเชิญค่ะ This is supposed to be
This is, yeah.
oh beautiful, yes.
This is the pearl found in Sabah.
Mm.
Yes.
Sabah pearl
Yeah.
and it's a real pearl.
Yes, real.
โอ้เขาว่าคุณผู้ชมขา
Original. Mm.
สวยๆงามๆทั้งนั้นเขาบอกนี่เป็นของรัฐซาบ้าเนี่ยนะคะ สวยเหลือเกิน แล้วเขาก็บอกของแท้จริง เดี๋ยวเราต้องพิสูจน์กันว่าแท้ยังไง I want to see how do they prove it
Okay, sure.
นะ
This is the salt water pearl.
Yeah. Salt salt water pearl.
Yes.
เราอยากจะพิสูจน์นะคุณผู้ชม เพราะเห็นมันขายในตลาดเนี่ยนะจะแท้จริงแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแท้จริงแค่ไหน เดี๋ยวเขาจะดู Show us please. Oh, using this อ่าฮะอ๋อถูไถกันเลยนะคุณผู้ชม ไม่เชื่อทำเอง I do it.
Jadi dia tidak akan terkupas lah.
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะถูเบาไป กุสุมาดีกว่า ไงก็ไม่ออกตืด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 ไหมไม่ออกเห็นไหมคะ โอ้ย่าจริง ๆ ด้วยคุณผู้ชมขาใช้ได้ซื้อได้ร้านนี้ So we going to buy from you.
You buy one lah.
โอเค คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะว่า การที่จะพิสูจน์ว่าไข่มุกชนิดไหนเป็นของแท้ ดูของไม่แท้บ้างว่ามันแตกต่างกันแค่ไหน Show them. ว้าว easily yeah. Let me do let me do let me do เดี๋ยวทำกุสุมาทำให้ดูเองดีกว่าคุณผู้ชมคะอันนี้ของไม่แท้นะคะ ออกเป็นแผงออกเป็นแผงนี่ นี่อ่ะคุณผู้ชม นี่นี่นี่ต้องอย่างนี้นะออกเป็นแผงขาวโพลนและพลาสติกอยู่ข้างในนั่นเองโอเคนี่ค่ะแหมงามๆทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะ เดียนก็เลยว่าตั้งใจว่าจะเลือกหาสักชิ้นหนึ่งไปฝากท่านทูตมาเลเซียนะคะ
Berapa lah yang yang original? Berapa harga dia?
เป็นเป็นผู้หญิงงั้นต้องหาอะไรที่งามๆโอ้นี่เป็นไข่มุกดำอันนี้ไข่มุกอ้าวเซาซีเหรออ๋อสวยๆทั้งนั้นเลยและแล้วเราก็ได้ของฝากจากให้ท่านทูตแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือความงามของไข่มุกของที่นี่นะคะให้กับเอกอัครราชทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยแล้วก็คุณผู้ชมล่ะคะไม่ลืมกันแล้วค่ะนี่ค่ะตั้งใจเลยนะคะก็จะมีกำไรนะคะคุณผู้ชมค่ะที่เป็นไข่มุกสีชมพูสวยงามเหลือเกินนะคะสำหรับสองท่านแต่ไม่ได้เปล่าเราช่วยหน่อยช่วยหน่อยคุณผู้ชมตอบคำถามนิดนึงนะคะอยากรู้จริงๆเลยคุณผู้ชมที่ดูแล้วเราก็อยากจะมอบแต่ผู้ที่ดูแล้วก็ติดตามมาตอบคำถามนิดนึงว่ารัฐซาบาของมาเลเซียนั้นใหญ่เป็นอันดับที่เท่าไหร่ของประเทศนี้คะรัฐซาบาใหญ่เป็นอันดับที่เท่าไหร่ของประเทศนี้คะคุณผู้ชมคะตอบคำถามนะคะส่ง
Boleh.
เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า หก ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า หก เอาไปเลย โอ้มีตลาดสดด้วย ว้ายอาหารทะเล ว้าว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  a lot of seafood here.
Yes.
How come they get it from where?
This is our local from our sea here.
โอ
Just, just the waterfront.
้ ว้าวเขาบอกว่ารัฐซาบาเนี่ยมีอาหารทะเลมากมาย จับได้ตรง waterfront นั่นเองนี่เนื้อกระเบนนะคุณผู้ชมคะอืมโอ้โหปลานานาชนิดทีเดียวดูปูสดๆ ว้ าว
Very fresh.
โอ้โหตัวใหญ่อะจับกันได้ทุกวันแบบนี้คุณผู้ชมคะนี่นี่นี่ดูบะเฮกยังใหญ่ น้ำส้มแซ่บๆนะคุณผู้ชมนะน้ำตำอืมอร่อยมากเลย
<laughs>
นี่ดูตัวใหญ่มากโอ้ตัวใหญ่ๆ แล้วเขาจะมีเครื่องยำคุณผู้ชมคะที่หลากหลายรสชาติมะม่วง
Yeah.
มะม่วงหัวหอม แล้วก็มีสาหร่ายคุณผู้ชมคะดูสิ สาหร่ายเขาดู นี่
<laughs>
กินเลย อืม
Ya, ada sudah. Ada. Terima kasih ya.
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกยักษ์
Yeah.
This is a family, right?
Yeah, family.
How about you? Enjoy it? อร่อยไหม
Sedap. Sedap deh.
หืม
<laughs>
โปรดสังเกตอร่อยมากเลยเต็มหน้าเลย
Yeah.
เต็มหน้าเลย
<laughs>
Ladies, hi, how are you? You seem to enjoy very much.
Yeah.
Yeah. So every day you all are here? Ah, I see. So, so uh, this is uh, this is supposed to be seafood, no? So occasionally you come for sea, but this is not sea.
<laughs>
ไม่ไก่ย่างอ่ะ <laughs> Oh, that that's the one. So you like that the best, right?
Yeah.
Mm, very good. หลากหลายจริง ๆ นะคะ น้อง ๆ ก็เลยบอกว่าเขามาฝึกงานกันตรงนี้ เขาก็อดซะไม่ได้ละค่ะ ต้องมาทานอาหารทะเลที่นี่ ค่ำคืนแรกที่เรามาถึงรัฐซาบ้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็อดซะไม่ได้นะคะ อยากจะมาลองลิ้มชิมรสอาหารพื้นเมืองกันนะคะ แปลกๆทั้งนั้นเลยมันสดๆจากทะเลตัวใหญ่ๆ รสชาติก็แปลกๆ แม้กระทั่งการจัดใส่จานก็แปลกๆ เอาถุงพลาสติกครอบจานไว้อีกทีหนึ่งคุณชาริฟ
Yes.
what is this?
This is tapioca.
นี่คือมันสำปะหลังแล้วเขาก็ทานกับมะพร้าว นี่เป็นอาหารประจำวันของพวกเขาเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมเผื่อคุณผู้ชมก่อน โอ้ยไม่ขึ้นมา อืม อืมอร่อยไปอีกแบบ ต่อมานี่คือปลาหมึก นี่คือปลาหมึกใช่ไหมเอา squid right?
Yes, great.
ปลาหมึกนี่ทำกันเป็นจานแล้วก็ใส่น้ำจิ้มมาเสร็จเรียบร้อยเลย อืมอร่อยมากเนี่ย ปลากระเบนย่าง สดสด สาหร่ายยำเขาบอกว่าเนี่ยสาหร่ายเนี่ยเก็บได้แล้วเป็นประโยชน์ทำให้เกิด คอลลาเจนนะคะส
Tambah telur lotuk sama mangga.
ร้างคอลลาเจนทำให้ผิวเต่งตึงได้เลยล่ะค่ะอันนี้เขามายำแล้วก็จะซื้อไปขาย อืมกรอบกรอบ How do they grill?
This grill, they use the uh, barbecue there,
อ่า ฮะ
and then they will pour the sauce, very special sauce to make it hot and spicy.
อื ม อื
Yeah, very nice.
ม คุณเชอริฟบอกว่าเขาจะมีซอสพิเศษคุณผู้ชมขานี่ย่างโดยเตาถ่านนะคะที่จะเห็นเมื่อกี้แล้วก็เอาซอสพิเศษราดเขาบอกรสชาติจะเจ๋งมากทีเดียวและมีข้าวผัด ก็แปลกข้าวผัดอันนี้ต้องเป็นปูไม่ได้มันจะต้องเป็นไก่ข้าวผัดไก่เป็นชื่อเสียงตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะข้ามข้ามข้ามสายพันธุ์ไปนิดนึง เอาละค่ะ ทีมงานก็จะขอหยุดพักแล้วคุณผู้ชมค่ะเพื่อรับประทานอาหาร <laughs>